This is the Standard Podcast. Are you okay?
The Standard Economic Forum โลกหลังโควิด สิบเก้า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในความปกติใหม่ มิติใหม่ของ Virtual Conference ครั้งแรกของประเทศไทย กับการรวมตัวกว่า สี่สิบ ตัวจริงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม พบกับสุภชัยพานิชภักดิ์ สุรเกียรติเสถียรไทย เกษียรเตชะพิระ สุรชาติบำรุงสุข สมเกียรติตั้งกิจวานิช เศรษฐาทวีสิน สมชัยเลิศสุทธิวงศ์ กรจติกวณิช ชัชชาติสิทธิพันธ์ สุปจีสุธรรมพันธ์ ทศพลแบเลเวล อนุพงศ์อัศวโภคิน ณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ สุวิทย์เมสินทรีย์ สุรพงษ์สืบวงลี และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย ดำเนินการเสวนาโดย สุทธิชัยหยุ่น พิภูพุ่มแก้วกล้า และผม นครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์ งานจัด สาม วันเต็ม เริ่ม ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จำหน่ายบัตรแล้ว ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีเวนต์ป๊อป ดอท มี หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสแตนดาร์ด ดอท ซีโอ
Are You OK episode นี้เราจะยังพูดถึงเรื่องของบรรยากาศและการสื่อสารกันในครอบครัว เพราะว่าช่วงเวลานี้เราอาจจะใช้เวลากับคนในครอบครัวค่อนข้างมาก และหลายคนก็ค้นพบแล้วว่าแหมการใช้เวลากับคนในครอบครัวบางทีมันมันมีการกระทบกระทั่งกันมากกว่าที่คิด ด้วยคำพูดที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไร ฟังมาแล้วก็จริงๆดูเหมือนไม่มีอะไรทำไมมันโดนใจจังเลย นั่นก็คือเรื่องของการที่เราบางทีเผลอไป judge ไปตัดสิน ไปตีตราคนในบ้าน ซึ่งหลายคนว่าเออการตัดสินบางทีเราจะมองว่าเออเราไปตัดสินคนอื่นหรือเปล่า แต่จริงๆคำพูดติดปากของเราบางครั้ง อาจจะเป็นการไป judge ไปตัดสินกับคนในบ้านคนที่เรารักมากๆนั่นแหละ แล้ววันนี้ค่ะ เชิญแขกพิเศษมาร่วมพูดคุย คือเรียกได้ว่า อืม เป็นทั้งคุณแม่ที่ดูแลลูกชายวัยรุ่นสองคน ซึ่งเราก็จะถามถึงประสบการณ์ตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็น ไซโคเทอราปิส หรือนักจิตบำบัด แล้วก็เป็นนักละครบำบัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยยอร์กที่ประเทศอังกฤษ ขอเชิญคุณสรินรัสโทมัส พี่เจียของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีดาว สวัสดีคนผู้ฟังทุกคนนะคะ
ก็ขอบคุณ Social Distance และการล็อกดาวน์ที่ทำให้เราสามารถอัดพอดแคสต์กับพี่เจียที่อยู่ที่อังกฤษไม่เช่นนั้น เราก็จะไม่มีระบบนี้ไว้พูดคุยกัน
จริงค่ะ
พี่เจียเราถามเลย จริงๆ เอาถามตรงไปตรงมาเลย พี่เจียอยู่บ้านกับลูกชายสองคนที่เป็นวัยรุ่น เจอปัญหาคล้ายๆอย่างนี้ไหม อย่างที่เราเพิ่งเกริ่นไปเอาคุยกันแบบตรงๆ ก่อนที่จะเป็น professional
มีค่ะ ตลอดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ <laughs> แต่เป็นแม่แล้วเป็น เป็นนักบำบัดด้วยเนี่ยค่ะ
อืม
มีเลย เพราะว่าอย่างลูกคนโตเนี่ย บางทีเขาก็จะทักมาก่อนว่า โอเค แม่อันนี้คุยแบบ เอ่อ แม่ลูก ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ <laughs> เด็ดไหมคะ
เออเขาต้องเบรกคุณแม่นะ
เด็ดไหม เพราะฉะนั้น
<laughs>
ค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ มีค่ะ โดยตลอด โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในลูกวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
อืม
จะไวมากในเรื่องของคำพูดหรือการตัดสินนะคะ
อืม
เพราะเขา เพราะว่าเป็นจริงๆแล้วธรรมชาติของวัยรุ่นเขาเนี่ย เขาต้องการคิดเอง ทำเอง ต้องการใช้หัวของตัวเอง ไม่ได้ต้องการให้คนมาบอกเล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกเราตัดสินเนี่ยจะไวเลย
อืม
จะไวในที่นี้ก็คือทั้งต่อต้านหรือว่าเดิน เดินหนีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันมันมีค่ะ
อื ม
เพราะฉะนั้นมันเป็น มันเป็นศาสตร์และศิลป์เหมือนกันนะ <laughs> ในการคุยกันในบ้านนะคะ อืม
อย่างเราอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นคนในครอบครัวเราจะต้องรอเราจะต้องคอยดูปฏิกิริยาเขาอย่างนี้หรือเปล่าให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราเผลอไปตัดสินหรือเราเราสังเกตได้จากอะไรเราจะรู้ได้ไงว่านี่เราแบบ ไปกระทบใจหรือเผลอคิดแทนไปแล้วบ้าง
หมายถึงถ้าปดูปฏิกิริยาของคนฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมคะ
อืม
มันมีหินเยอะเลยค่ะ เมื่อกี้ที่พี่เจพูดสองอย่างว่าเดินหนีกับต่อต้านนี่ก็หินอันหนึ่งนะ
อืม ไอ้ต่อต้านเนี่ยเดาว่าหลายคนนึกไม่ออก
อืมอืม
อะโดยเฉพาะบริบทไทยหลายคนแบบเฮ้ยฉันต่อต้านแม่เหรอฉันไม่เคยเถียงเลยนะแต่นั่งหน้าตึงแบบแข็งอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ทำตามที่พูดอะไรอย่างนี้พี่เจยกตัวอย่างให้ดู
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างเราต้องดูสายก่อนนะ เรารู้จัก เรารู้จักลูกเราดีในแง่ของเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าตาใช่ไหมคะ สไตล์โดยปกติเนี่ยเวลาโอเคกับไม่โอเคเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องรับหินตรงนี้
อืม
เราต้องรู้ก่อนว่าอันเนี้ยมันกระทบอย่างเช่น จริงๆพ่อแม่นี่ไหวนะ ลูกเปิดประตูเข้ามาในบ้านนี่เนี่ย คุณพ่อแม่บางคนนี่แบบคอมเมนต์เลย โอ้โห หน้า ไปไปมีมีเรื่องอะไรมาเนี่ย ไปโดนอะไรมาใช่ไหมคะ เราไวมากเลย
อ่า
เราดูปั๊บ เรารู้เลยว่ามันต้องมีอะไรใช่ไหมคะ
อ่าเออ
หรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่อาจจะเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราจับ จับไปตรงเนี้ยว่ามันต้องมีอะไร เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้มาเป็นประโยชน์นะคะ แทนที่จะเป็นแต่ข้อติ ก็คือเราก็ต้องรับรู้หินตรงนั้น คำใบ้ตรงนั้นว่า เอ่อ บางทีหน้าตาหรือปฏิกิริยาบางอย่าง เช่นกำลังคุยกับเราอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ไม่ได้มีใครโทรมาหาหรอก แต่ว่าก็ยกมือถือ แล้วก็ดูมือถือเลี่ยงไป เพราะเขาไม่ได้อยากจะ <laughs> engage กับเรา ไม่ได้อยากจะคุยกับเรา หรือการเดินหนี หรือ หรือการก้าวร้าว เช่นตัดบทก้าวร้าวไปเลย เช่นสมมติว่า แม่ไม่ อันนี้ไม่ต้องยุ่ง เอ่อ ไม่ต้องพูด อันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ อันนี้พ่อแม่ไม่เข้าใจ หรือ หรือ เอ่อ ทำไมต้องถามอันนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสายของคำพูดเนี่ยค่ะ เอ่อ เราดูได้ คือไม่จำเป็นที่ต้องไปถึงจุดที่ระเบิดหรือเหวี่ยงกัน
อืม
แค่ไอ้หินหรือทรายเล็กๆน้อยๆนะคะ การหรือว่าการใช้เวลากับเราน้อยลง
นั่น
เพราะเขามีความรู้สึกว่าอาจจะเลี่ยงเราไง
อ่าเอ้ยแต่ว่าหลายคนตกหลุมอันนี้หลายคนจะแบบว่าไม่ยอมเทคสัญญาณอย่างที่พี่เจียบอกเอามาเป็นประโยชน์แต่เทคอีกแบบหนึ่งเช่นสมมติว่าลูกเดินเข้าบ้านดาวคิดว่าอาจจะมีบางบ้านที่เห็นหน้าลูกแบบไม่โอเค
ใช่ไหมคะ อืม
อาจจะแบบแทนที่จะเห็นว่าเป็นการสื่อสาร กลับใช้ตรงนั้นเป็นจุด attack
ใช่ค่ะ
มันไม่มีความสุขมากนักเลยไงบ้านนี้ เดินเข้าบ้านมานี่หน้าเป็นแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ใช่ แล้วเวลาเดินเข้าบ้านมามีความสุขไม่ทักนะ โอ้ยทำไมวันนี้ดูความสุขดีจังเลย
เออนั่นสิ
เอ้ยมันต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า โอ้แม่ดีใจที่ลูกหน้าตาดีจังเลยมีความสุขอันนี้ไม่พูด แต่เวลาเดินเข้ามาหน้าหืมกลุ่มมาเลยอันนี้จะรู้
อืม
<laughs> ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าเราเนี่ยจะไว คนทั่วไปเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เราจะไวเวลาเราเห็นปัญหา เพราะว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ใช่ไหมคะ
อืม
มนุษย์เราเนี่ยบางทีเจอปัญหาข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องอะไรเลย ทั้งสมองทั้งอะไรต่างๆนี่มันทำงานเลย มันเป็น stress hormone ใช่ไหมคะ เราเคยได้ยินมาแล้ว
อืม
fight or flight ก็คือว่าเราจะทำยังไงเวลามีปัญหาข้างหน้า ใช่ไหมคะ
อืม
เราจะสู้ เราจะถอย หรือเราจะแบบว่า
อืม
freeze ทำอะไรไม่ได้เลยนะงง
อืม
ใช่ไหมคะ พูดแค่นี้เราก็นึก นึกถึงคนหลายๆบุคลิกใช่ไหม เวลาที่เจอปัญหา เพราะฉะนั้น เอ่อ ในความเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะพอเราเห็นอะไรที่มันคล้ายๆกับว่ามันเป็นปัญหา มันเป็นอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะบางคนก็จะพุ่งใส่ เพราะนั้นเป็นธรรมชาติที่เราเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ที่มันจี๊ดขึ้นมานิดนึงมันเป็นปัญหาเนี่ย เราจะมาทำงานไปโดยธรรมชาติ เพราะนั้นเราก็จะ เราจะ เราจะไว เราจะไว
คุณพ่อคุณแม่จะพุ่งใส่
ผิด อืม
เร็วไปเพราะฉะนั้นเอาใหม่ค่ะเห็นหน้าบู้หน้าตึงแอบดูโทรศัพท์เนียนๆเนี่ย ใจเย็นอย่าเพิ่งพุ่งถาโถมใส่
ถูก
หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ฟังสัญญาณว่านั่นเขากำลัง ส่งสัญญาณว่าเขาไม่โอเคกับ
ใช่
อะไรสักอย่างมา
ดาวพูดถึงคำว่าจู่โจม attack เนี่ยใช่มาก เราคิดง่ายๆนะคะ คำว่า attack โดนจู่โจมเนี่ย คน คนที่โดนจู่โจมเนี่ย ดาวคิดว่าทำอะไรมั่ง ไม่อยู่เฉยๆนะ
อ๋อสู้กลับ
มันมีหลายแบบนะอ่าสู้กลับ <laughs> ค่ะ
ไม่ได้จินตนาการเราสู้เลยถ้าแม่ซัดมาเราก็ซัดค่ะ
ใช่ หรือ หรือบางทีก็มีคนแบบอีกแบบไงคะ ก็คือว่าถอยเลย ก็คือว่า อ่ะ เอามาเลย เต็มที่ เราไม่สู้ไม่ทำอะไร
อืม
อันนี้มันก็เป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่แตกต่าง
อีกแบบอืม
แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างคะ มันก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยกลายเป็น ถ้าสู้เยอะๆนี่เครียดนะ มันวิตกกังวลว่าเมื่อไหร่จะมา ถูกไหมคะ มันจะต้องสู้ตลอด
อืม
มันจะอยู่ในแบบไฟท์โหมดตลอด
อืม
เดี๋ยวฉันจะเออ
ใช่
แม่จะพุ่งเมื่อไหร่ พ่อจะพุ่งเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ เราจะต้องพุ่งกลับเลย เราต้องทำอะไรมันเครียดอ่ะ มันทั้งเครียดทั้งวิตก คนที่ในลักษณะคือถอย สมมติโดนว่าเรื่อยๆแล้วถอย เรารู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไร เราไม่สามารถยืนขึ้นได้ตัวเอง อย่างที่ตอนช่วงต้นๆนี่ที่ ที่เราคุยกันเล่นๆแล้วพูดถึงว่ามันทำให้กลายเป็นเหมือนเป็นแผลในใจเราใช่ไหมคะ ทำให้ลูกบางคนหรือใครก็แล้วแต่ละที่อยู่ใน ในความดูแลของเราเนี่ยอาจจะเชื่อไปว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยจริง เช่นพ่อแม่คอมเมนต์เนี่ยค่ะว่าโอ๊ยทำไมเราเป็นคนขี้น้อยใจเป็นอะไร เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราขี้น้อยใจจริงๆ เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นมันจมอยู่ในกับความคิด การที่เราเริ่มเชื่อเริ่มจมว่าเราเป็นคนอย่างนั้น เราเป็นคนอย่างนี้ เพราะเราโดนเลเบลมาเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราไม่มีความเชื่อใจในตัวเอง มัน มันเครียดด้วย มัน มันอาจจะนำมาซึ่งความซึมเศร้าได้อีก คือเพราะ
อ้อ
อืม เพราะว่าเราถอย เรา เรา เรามีความรู้สึกว่า โอ้ เรา ถ้าเราไม่โอเคขนาดนั้น เราอาจจะหนีดีกว่า ไม่ต้องทำอะไรดีกว่า
คือมันมีผลกระทบไปได้ไกล
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าคนที่พูดเนี่ยมัน มันมีความสำคัญต่อชีวิตเรา เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ พอเขาพูดอะไรซ้ำๆ ซึ่งถ้าเราไม่ ไม่กันมันไว้ เพราะเราพร้อมที่จะเชื่อเขาเนี่ย บางทีเราเผลอเชื่อไป ไปเป็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วการตีตราหรือเลเบลก็อืม
ก็คือสองแบบอะทั้งเชื่อกับ กับทั้งต่อต้านถูกไหมคะ
แบบต่อต้าน อืม มันก็จะเป็นแผล
อืมอืม
เออ เออ มันก็มีผล คราวนี้สวิตช์กลับมาค่ะ ถามผู้เชี่ยวชาญโหมดของพี่เจีย <chuckles> เลียนแบบลูกชายขออภัย เอ่อ
จริงๆ จริงๆคำว่าผู้เชี่ยวชาญไม่ได้หมายความว่าพี่เจคิดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าลูก แต่ว่าให้เข้าใจตรงๆไปเลยว่าเขาบอกว่าเฮ้ยแม่ไม่ได้ทำงานอยู่นะ
เออ เอาหมดแม่ไม่เอาหมด
แค่ แค่ไม่ใช่โหมดทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้นะคะ เราไม่ได้เจไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ยังมีอะไรต้องเรียนรู้เยอะแยะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ คือแล้วจะถามนี้ว่า แล้วทำไมเราถึงมักจะทำอย่างนั้นกับลูกกับคนในครอบครัวล่ะ ทั้งๆที่จริงๆตอนเด็กๆ
ค่ะ
สมมติตอนเราเด็กๆ เราอาจจะเคยถูกทำแบบนี้จากพ่อแม่เรา เราก็เจ็บปวดมาแล้ว ทำไมพอเราโตขึ้นสมมติเรามีลูกเนี่ย เราเผลอไปทำแบบนี้กับลูกอีกแล้วอะ ทำไมอะ
จริงๆนะคะดาวเรื่องนี้อะถ้าจะคุยเนี่ยมันเยอะมากเลย เพราะว่าเอาถึงแม้เราจะพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของสุขภาพจิตหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เรื่องของภาวะจิตใจจริงๆมันการที่เราเป็นคนอย่างนี้ในวันนี้นี่มันมาตั้งแต่เด็กตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เด็กได้เลยนะ เช่นอะไรบ้างใช่ไหมคะที่ที่ทำให้เราเป็นคนอย่างนั้นทำให้เราเป็นตัดสินใจความคาดหวัง
อืม
อันนี้อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะคะ
ความคาดหวัง
เราอ่าเราคาดหวังว่าเขาต้องคิดอย่างเราเป็นอย่างเรา
อ่า
นะคะ เหมือนเรา ซึ่งจริงๆ หรือคือเขาเป็นเงางอกจากตัวเรา ซึ่งจริงๆไม่ใช่
หมายถึงพ่อแม่เราอะเหรอ
ใช่ค่ะ มีความคาดหวัง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกพูดไม่เหมือนกับเรา หรือคิดไม่เหมือนกับเราในบางทีเนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันไม่ใช่
เออคำนี้ได้ยินบ่อยมาก
อืม
ไม่ได้ดั่งใจเลย คราวหน้าเดี๋ยวจะจะแบบว่า
<chuckles>
ย้อนกลับไปเป็นเด็กไม่ได้ เราสามารถบอกว่านี่หนูไม่ใช่เงางอกของแม่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เอาเลย <chuckles> เพราะเนี่ยแหละ เนี่ยคือสิ่งที่เจคิดมันไม่ใช่เงางอกค่ะ คือเป็น เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ
เป็นว่า
แล้วแล้ว แล้วบางอย่างมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ บางทีเราเนี่ย ตัดสินคนอื่นหรือเราบอกว่าคนอื่นผิดเนี่ยเพราะจริงๆเรากลัวเราผิดอะ
อืม
เรารีบโบยไปก่อนเรารีบป้ายไปก่อน
เรา เรากลัวเราผิด เราก็เลยรีบพุ่งไปเลยว่าเธอผิด
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เราไง อันนี้อันนี้คือคือความกลัวของเราสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยเฮ้ยแต่มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคือคุณเฮ้ย
อืม
นี่คือนี่คือคุณมันเป็นการพุ่งอันนี้อันนี้ถึงบอกว่ามันมาตั้งแต่ประสบการณ์หรือสุขภาพจิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่เด็กหรือการเลี้ยงดูหรืออะไรโอ้เยอะเลยนะคะ
อืม อืมอืม คือเป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ถูกเลี้ยงดูหรือว่าปลูกฝังให้สามารถที่จะยอมรับความผิดพลาดอะไรได้แล้วแบบผิดพลาดแล้วแบบพ่อแม่ยังโอเคเราก็จะค้นพบว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถ้าเราเลี้ยงโดนโดนโดนปลูกฝังโดนบอกมาว่าความผิดพลาดคือความแย่ความห่วยความที่ไม่ดีควรจะเอาไปจากชีวิตวันหนึ่งพอเรามีความที่จะทำผิดพลาดหรือไม่ได้ไม่ได้อย่างที่อย่างใจ แทนที่เราจะยอมรับมันว่าเอ้ยมันก็คงเป็นแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เราโบยไปให้เขาเลยว่าเธอพลาด
ค่ะดาวนึกถึงเกมอันนี้นะเอ่อที่ไทยเราก็คงจะมีใช่ไหมคะที่ที่จะไม่รู้ว่าพี่เจจำไม่ได้นะว่าชื่อเกมอะไรนะคะแต่แต่นึกถึงเกมที่เรานั่งล้อมวงกันนะคะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
เป็นความผิด อืม อืม อืม
แล้วเราก็อาจจะขยำกระดาษนะคะอันหนึ่งแล้วเราก็บอกว่านี่นะกระดาษอันนี้เนี่ยโหยเป็นกองขยะหรือเป็นอึเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะอ้าวไหนดูซิว่าเราจะส่งต่อกันไปยังไง
เออ อ่า อืม อืม
ไม่มีใครใช่ไหมคะรับไอ้ไอ้ไอ้กระดาษนั้นแล้วโอ
ก้อนนี้ไว้กับตัวเอง้
ยอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ <laughs>
จะทำตอนเวลาได้หมดแล้วพอเวลามันหมดก็โยนให้คนข้าง
โอ้ย โอ้ โอ้ยเราเราใช่เรากอดอึของเราก่อนดีไหมใช่ไหมคะเราเราเราลองพิจารณามันไม่มีใครเราก็จะรีบโบยใช่ไหมคะไป
ๆโอ้ย
ให้ให้คนอื่นๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางครั้งคนเราเป็นอย่างนั้นนะคะเราต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่บางคนนะในตัวเราเองในบางจังหวะนะคะถึงแม้เราจะ
อืม อืม อืม
aware ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังเป็นค่ะ เราผ่านเราส่งต่อผ่านไปก่อนเรารีบโบยไปก่อนเรารีบเอาผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยมาดูอีกทีแล้วค่อยจัดการอีกทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราถ้าเรายอมรับความผิดพลาดได้ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนก็แบบเอ่อทำผิดได้ทุกคนพูดผิดได้ทุกคนเรียนรู้กันมันได้เนี่ยเราก็จะอาจจะหยุดดูกระดาษนั้นแป๊บนึงแล้วพิจารณาหน่อยว่าเอามันไม่ดียังไง
อืม อืม อืม
<laughs> ใช่ไหมหรือทำไมคนกลัวจังแล้วไหนเราลองคลี่กระดาษนิดนึงหรือว่าเอาเราคือคือพิจารณากับมันแทนที่จะรีบโบยและรีบโยนไปเพราะฉะนั้นจะคิดว่าพ่อแม่เนี่ยค่ะต้องเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็น common humanity มันเป็น human being นะ
มันเป็นคนเนาะ
ทุกคน เราเป็นคนมีผิดมีถูกเพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ definition ว่าโอ้โหนี่คือคือคนที่แบบพลาดมาก เอ่อไม่มีความหวังไม่มีอนาคตมันเป็นแค่พฤติกรรมหรือเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นมันไม่ได้เป็นการตัดสินของทั้งหมดในชีวิตเขาอะค่ะ
นั่นแปลว่าพ่อแม่ที่ ไม่ค่อยชอบดีลกับความผิดพลาดหรือความไม่ดีความไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ว่าถ้าวันไหนน็อตหลุดก็อาจจะเผลอไปโบยความผิดต่างๆที่เกิดแบบไปให้กับลูกได้ง่าย
เป็นไปได้ค่ะ
อืมนั่นแปลว่า
เป็นไปได้
คือหลายคนจะยอมรับยากโดยนึกออกนะโดยเฉพาะถ้าบางทีอุ๊ยไม่ต้องแม่กับลูกพ่อกับลูกหรอกบางทีลูกก็ไปจัดพ่อแม่เหมือนกันบางทีเราเราเราจะชอบบอกว่าเราไม่ได้จัดเขาหรอกแต่ไอ้สิ่งที่มันทะลุออกมาจากการสื่อสารที่เราพูดเนี่ยมันมันจัดเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะแก้อย่าไปแก้ตอนพูดอย่างเดียวค่อยๆปรับมุมมองก่อนหน้านั้นด้วยก็จะช่วยทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ออกมา
ค่ะ ค่ะ แต่ แต่ดาวครับ คือจริงๆคนเรามันเลี่ยงยากเหมือนกัน เราต้อง judge ประมาณนึง เราถึงจะเป็นคนที่มีความคิด มี creative มี insight ได้เหมือนกัน เพราะนั้น เพราะนั้นมันไม่ได้เป็น พี่เจว่ามันที่บอกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์หมายความว่ามันเป็น balance อะ
อืม
คือ คือเรา เรา เราหนีไม่พ้น มันไม่ได้ เราไม่สามารถแก้ เอ่อ ที่จะไม่ judge คนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่พี่เจว่าการสื่อสารออกมา
อืมอืม อืม
หรือลักษณะของการใช้คำพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่เจว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
เพราะว่าการที่เราเป็นคนแล้วเรา เอ่อ การที่เราเป็นคน <laughs> คนเราทุกคนที่มัน judge เนี่ยนะคะ เพราะว่าการที่เรา
อืม
judge อะไรบางอย่าง เช่นสมมุติเราเดินไปในแกลเลอรี่เนี่ย
อืม
เพราะมัน แล้วเรา judge บางอย่าง เช่น โอ้โห รูปนี้มันสวย มันทำให้เรานึกถึงนู่นนี่นู่นนี่ เรา judge ประมาณหนึ่ง เพราะจริงๆเราไม่รู้เลยว่าเขาคนที่เขียน artist นี่เขาคิดถึงหรือนึกถึงอะไร แต่ว่าเรา judge ในด้านที่มัน balance ที่มันเป็นกลาง อันนี้คือเป็นการ judge ที่โอเค เพราะว่ามัน creative มันสร้างความคิดความรู้สึกของเราข้างใน อันนี้เป็นธรรมดานะคะ แต่ถ้า
อืม
judge ที่มากไปก็คือการที่เราเราคอมเมนต์ เราการเลือกใช้คำพูด หรือว่าเราด่วนสรุปว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้พี่เจว่ามากเกินไป เพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นการใช้คำพูดเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ส่วนทัศนคติเนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไร มันต้องเริ่มต้นจากแก้จากตัวเราเอง คือการมองตัวเราเองด้วยนะคะ
อืม
การยอมรับในตัวเอง บางทีเนี่ยเราแก้คนอื่นเหมือนเป็นดินน้ำมันเลย เราอยากจะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะว่ามันมีแผลบางอย่างเยอะแยะในตัวของเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ต้องสังเกตตัวเองเหมือนกัน
อืมสังเกตตัวเองเนี่ยค่อนข้างสำคัญว่าเวลาเราพูดคุยกับคนในครอบครัวเราพูดอย่างไรไอ้คิดอย่างไรเนี่ยคุณจะคิดอะไรก็ได้แหละมันเป็นอิสระทางความคิดแต่พอจะออก
อืม
action แล้วก็จะสื่อสารไปกับอีกคนน่ะก็ให้นึกถึงความรู้สึกของอีกคนหน่อยถ้าสังเกตตัวเองไม่ทันก็ดูปฏิกิริยาของคนที่เราสื่อสารด้วยก็ได้พอพูดไปแล้วแบบเออมันจึกเขาเนาะเขาสะอึกเนาะเขาเออกินข้าวกันอยู่เขารวบช้อนเลยว่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม <chuckles>
เออเราก็เรียนรู้ว่าเออไม่เอาแล้วเนาะ
อืมแต่มันมี แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางครั้งพ่อแม่ตั้งใจ <laughs> หรือ หรือคนในบ้านบางทีตั้งใจคือพูดเพื่อที่จะให้สะอึกนี่แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราอยากให้มันแก้ ให้แก้ปัญหาไงคะ เรา เรานึกในแง่ว่าคือขอให้พูดครั้งเดียวจบ เพราะเราอยากให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม เราอยากให้เขาทำอย่างที่เราคิด
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นการพูดหวังผล คือบางทีรู้ตัวนะ เอาให้แรงไปเลย เพราะว่าทำไม เราอยากให้เขาเปลี่ยน เราอยากให้เขาสะอึกเพื่อที่จะเปลี่ยน เพราะบางคนใช้แพทเทิร์นของอันนี้เหมือนกัน
แล้ววิธีนี้มันมันมีผลยังไงบ้างพี่เจียถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่อยากตัดสินใจใช้แบบนี้เพราะเราเข้าใจว่าใช่คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านโดนสอนมาแบบนี้ เพราะว่าเขาสอนกันมาว่าต้องให้มันเจ็บเจ็บแล้วจะได้จำต้องพูดเจ็บเจ็บจะได้รู้สึกรู้สึกแล้วก็จะได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดผลอะไรได้บ้างคะกับกับคนที่ที่ได้ได้ได้รับการสื่อสารแบบนั้น
มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแบบไม่จริงใจและไม่จริงจัง คือคือเปลี่ยน
<laughs> จะเอาปะล่ะ
เปลี่ยนแค่ตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนให้มันจบจบไป แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของความคิด ไม่มีการเติบโตข้างใน
อืม
นึกออกไหมคะ คือทำทำไป มันก็คือการประชด การทำด้วยความ ความโกรธ ใช่ไหมคะเอ่อ
อืม
แล้วก็มันก็จะเกิดการเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง
อืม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 ใช่สิ
ใช่ไหมคะว่าตัวเองโทษตัวเอง ด่าตัวเอง อืม เพราะฉะนั้นมัน
อืมใช่สิฉันเป็นลูกคนที่สองแม่ไม่ได้รักฉันเหมือนคนที่สามใช่สิฉันเป็นลูกผู้หญิงฉันก็เลยต้องโดนแบบนี้ใช่สินี่คืออาการน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดขึ้นเป็นเสียงในใจวาบขึ้นมาอ่า
อ่า ค่ะ อ่า นะคะ แล้วมันก็เรื่องของการคุณค่าก็คือไม่ ไม่รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็จะรอคนอื่น proof ใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าคนที่อยู่กับการวิพากษ์วิจารณ์โดนว่ามามากๆเนี่ย สิ่งที่ไม่เคยได้คือไม่เคยได้คำพูดชมหรือชื่นชมจากคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปเจอนะคะ สมมุติว่าไปเจอเพื่อนหรือเจอคนที่แบบว่าชม แต่ว่าไม่ได้จริงใจเนี่ย บางทีเขาไม่ได้รู้ความแตกต่าง ก็คือรับคำชมมาแล้วรู้สึกว่าโอเค เรา เฮ้ย เราดี เรามีคนชื่นชมเรา เพราะฉะนั้นก็จะซีกหาไอ้คนที่มาชื่นชมเราแบบนั้นไปเรื่อยๆ
ชื่นชม
แต่ว่าข้างในก็จะ เหงานะ ค่อนข้างว่าง เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองจริงๆ มันรอ approve จากคนอื่น
เรามีประสบการณ์ค้นพบ กับปรากฏการณ์ที่พี่เจี๊ยบเพิ่งแชร์เมื่อสักครู่ค่อนข้างเยอะมากกับบริบท ที่ทำงานที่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 เมืองไทยเนี่ยค่ะ คือเนื่องจากว่าหลายคน ไม่ค่อยรู้คุณค่าของตัวเองแล้วจะวัดคุณค่าของตัวเองจากมุมมองของคนอื่น บางคนยังล็อกมุมมองของคุณพ่อกับคุณแม่ที่ว่าเช็คว่าตัวเองตอนนี้อายุสามสิบละสี่สิบละดีพอหรือยังมันใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่าแล้วเขาไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้คุณค่าของเขาจริงๆมันคือตรงไหนแล้วจริงๆไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในบ้านมันเกิดขึ้นกับที่ทำงานกับกลุ่มเพื่อนที่เขาจะต้องรอถามว่าฉันโอเคไหมอันนี้คือโอเคแล้วหรือยังมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นผลพวงมาจาก
อืม
การที่เขาถูกประเมินถูกจัดยิบย่อยยิบย่อยแล้วทำลายตัว self esteem เขามาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ มันคล้ายๆโควิด สิบเก้า นิดนึงนะคะ พอเราเป็นแบบนี้เราก็จะแพร่ไปที่คนอื่น
เออ เออแพร่ยังไงคะในแบบรูปธรรม
นะ คะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราลึกนึกอย่างที่ดาวพูดอะค่ะ ถ้าเราเป็นลูกที่โดนว่าโดนตำหนิโดนด่าโดนประชดมาเยอะๆเนี่ยค่ะ นั่นคือเราชินกับอันนี้ถูกไหมคะ นี่ นี่คือวิธีการที่เราใช้ เรามีความรู้สึกว่ามันได้ผล ถึงแม้เราจะไม่เห็นด้วย แต่ว่ามันได้ผล เอ่อ บางครั้งเนี่ยค่ะ โดยที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว บางทีเราก็เผลอทำ พอเราเห็น
อ๋อ
แพทเทิร์น อันนี้มา เพราะฉะนั้นเหมือนโควิด สิบเก้า ก็คือว่าเราก็เผยแพร่โรคนี้ต่อไปค่ะ
มีคำถามที่หลายคนจะถามได้เสมอว่าพอเราถูกปฏิบัติไม่ดีจากพ่อแม่ที่เราไม่ชอบทำไมพอเราโตมาเป็นพ่อเป็นแม่คนเรากลับไปทำแบบนั้นกับลูกนี่คือคำตอบคือเพราะว่าเราชินกับรูปแบบการจัดการปัญหาแบบนั้น
คือพี่เจเองเนี่ย พี่เจไม่ได้เติบโตมากับแม่ใช่ไหมคะ แต่บางครั้งเนี่ยนานๆทีพี่เจก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ทั้งๆที่ไม่ได้ ไม่ได้มี relationship หรือไม่ได้สนิทกันมากเนี่ย แต่ แต่มันเหมือนข้างในอยู่ดีมันสะกิดขึ้นมาแล้วรู้ว่า เฮ้ย เรามีนิสัยคล้ายแม่อยู่นิดนึง จากคำเล่าที่ คำบอกเล่าที่คนอื่นพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น พี่เจว่าคนเรามีศักยภาพอะค่ะ ในเรื่องของความจำ ในเรื่องของนิสัย ในเรื่องของแพทเทิร์นบางอย่างที่เวลาที่เราอยู่กับบางอย่างซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ มาช่วงนึง เห็นด้วยหรือไม่ได้เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามเนี่ย บางครั้งมันมีโอกาสเหมือนกันที่เราจะ repeat pattern นั้น ก็คือทำ pattern นั้นซ้ำๆ แต่ข้อดีก็คือว่าที่เรามานั่งคุยกันทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าคนเราไม่มีทางไม่ผิดพลาด บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย ทำไมพ่อแม่เราทำอย่างนั้น เราเคยต่อต้านแล้ววันนี้เราทำ ถ้าเรารู้ตัวแล้ว อันนั้นนะคะ ก็คือ <laughs> ตั้งสติ
ยินดีด้วย
แล้ว แล้วเราต้องรู้ละ แล้วเราต้องพยายามไม่ทำ แค่นั้นเองค่ะ อย่าไปตีอกชกตัวว่า เฮ้ย ทำไมเราเป็นอย่างนั้น มันพลาดกันได้อยู่แล้วนะคะ เรา แล้วมันคือการเรียนรู้ด้วย แล้ว แล้วเวลาที่ ที่ ที่ ที่เรา ที่เราถามตัวเองแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมเราทำแบบนี้เนี่ย จริงๆมันเกิดเป็นปัญญาหลากหลาย เยอะแยะเลย เพราะว่าเราก็มานั่งคิดใช่ไหมว่ามันมาจากอะไร อะไรได้อีกต้องเยอะ แล้วเวลาที่เราคิดกับมัน โฟกัสกับมันแบบว่าตั้งใจหรือ healthy จริงๆเนี่ยค่ะ มันสร้างนิสัยใหม่ให้กับเราได้ อืม
แค่เราสังเกตเห็นมัน แล้วเราก็มาขบคิดกับมันใหม่ ทบทวนตัวเอง นี่ก็คือเป็นนิสัยใหม่ที่ healthy เพิ่มมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราพลาด อย่าเพิ่งโกรธตัวเองมากนัก มันเกิดขึ้นได้ความผิดพลาดนี้ แล้วพอเรามีนิสัยทบทวนมันบ่อยๆ
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะมีเวลาได้คุยกับตัวเองว่าเออในอนาคตเราจะทำอะไรอย่างอื่นอีกได้บ้าง ฟังดูแบบนี้มันก็ดูมีความหวังดี ไม่ใช่ว่าแบบเออเราโดนปฏิบัติมายังไง ถูกเลี้ยงดูมายังไง วันนึงเราโตขึ้นมาเราก็อาจจะอาจจะ repeat มัน repeat แน่ค่ะ ถ้าเราไม่มีสติคอยสังเกตตัวเอง
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่เห็นตัวเองแล้ว
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ แพทเทิร์นนั้นของคุณกำลังถูก disrupt นั่นคือ sign ที่ดี
ก็ ใช่ค่ะ มีข้อแนะนำง่ายๆอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มจะจับผิด เริ่มจะว่าคนอื่นเนี่ยนะคะ ให้เราเบรกนิดนึง เบรกไปทำอะไรก็ได้ เบรกอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกดีๆกับตัวเองนะคะ แล้วเราเริ่มโฟกัสตัวเองว่า เราลองคิดว่านะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรา need ในตรงเนี้ยกับตัวเราเอง มันมีความไม่ settle อะไรบางอย่างในตัวเรานะคะ มันทำไมเราถึงอ่อนไหวกับความผิดพลาดของคนอื่น หรือคนอื่นมันทำ ทำอะไรบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ หรือเราหงุดหงิดกับเขา บางทีมันมาจากตัวเราค่ะ เพราะว่ามันเป็นทั้งอาจจะเป็นสุขภาพจิตของเรางานของเราความเครียดของเรา แม้กระทั่งการเจ็บป่วยของเรานะคะ บางทีเรา เรา เรา เราก็ไม่รู้ตัว หรือแม้กระทั่งความเป็นแม่เนี่ยเจเนี่ย <laughs> ลูกจะรู้เลยค่ะ เอ่อ ต้องขอโทษแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ คือในวันนั้นของเดือนเนี่ย ช่วงอาทิตย์หรือสิบวันก่อนวันนั้นของเดือนเนี่ยค่ะ ลูกจะเห็นออร่าบางอย่างมา เราเชื่อไหมคะว่าลูกชายรู้ด้วยนะ
อ่า
ว่า อ่า you almost ใช่ไหมคะ almost วันนั้นของเดือนใช่ไหมแม่ อ้าว พวกเราห่าง
ห่างห่างแม่หน่อย
<laughs> ทิ้งระยะห่าง social distancing นิดนึง คือบางทีมัน มัน มันก็มีนะคะ หลายๆอย่าง ไม่ ไม่ อันนี้ไม่ได้เป็นความเจ็บป่วย เจ็บป่วย แต่ว่าจะหมายความว่าให้เราดูว่าบางทีธรรมชาติของเราเอง ตัวเราเองเนี่ยค่ะ บางทีมันก็มีหลายอย่างในความเปลี่ยนแปลงของเราที่มันเป็นปัจจัยในการที่ทำให้เราไปจี้คนอื่น ไปเหวี่ยงคนอื่น ไปจับผิดคนอื่นเยอะ
แปลว่าถ้าอยากจะลดละเลิก หรือ ไม่อยากจะจัดไม่มีใครอยากจะจัดหรือตีตราคนในครอบครัวหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะพุ่งใส่เขาด้วยคำพูดพอสแป๊บหนึ่งแล้วย้ายตัวเองออกไปจาก setting นั้นไปทำอย่างอื่นแล้วไปคุยกับตัวเองก่อนว่าจริงๆลึกๆนะตอนเนี้ย ภาวะใจเราเป็นอะไรจริงๆมันอาจจะเป็น issue ที่เราก็ได้มันไม่ใช่เป็น issue ที่เขาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เท่าทันตัวเองแล้วเราอยากจะไปหาเหยื่อไป attack สิ่งนั้นไปใคร่ครวญกับตัวเองให้เจอก่อนมันอาจจะเป็นความไม่มั่นคงทางใจ อาจจะเป็นความเครียดสะสมที่มาจากสถานการณ์โลกอาจจะมาจากความเจ็บป่วยหรือว่าเป็นไซเคิลของของร่างกายตามธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติใช่ค่ะอืม
ไปเจอสรตะสิ่งเหล่านั้นก่อนก็จะช่วยลดแรงปะทะที่พุ่งไปสู่คนที่เรารักในครอบครัวพอพูดแบบนี้แล้วแบบเออเราเราเห็นด้วยมากจริงๆหลายครั้งเราชอบมองออกเนาะว่าอันเนี้ยความผิดมันอยู่ที่เขาเขาอีกแล้วลูกก็อย่างนั้นพ่ออย่างนี้แม่อย่างนี้สามีอย่างนี้ภรรยาอย่างนั้นบางทีสิ่งที่เราไม่พอใจจริงๆมันอาจจะอยู่ข้างในตัวเราเองก็ได้ก็ได้
ค่ะ
เพราะพี่เจียบอกว่าไปสละตะกับตัวเองแต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณพบว่า อ๋อฉันอยากจะสื่อสารกับเขาเรื่องนี้จริงๆแต่ว่าการใช้เวลาห้วงหนึ่งไปพอสมันก็ช่วยให้เราทัวร์แล้วว่าเออเรายังอยากจะคุยกับเขาต่างออกไปจากการพุ่งตอนแรกหรือเปล่าอาจจะเจอวิธีการสื่อสารใหม่
อืม ค่ะ
ก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะฟัง
อืม
keyword แบบนี้จากพี่เจียวันนี้ก็จะค้นพบว่าการสังเกตตัวเองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
พลาดได้ไม่ต้องเป็น perfect mom perfect dad ตลอดเวลาเราเป็นคน แต่บางทีเราไม่ทันตัวเอง
ค่ะ
เราสังเกตคนตรงหน้าหน่อย ว่าปฏิกิริยาตอบรับเขาเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรในใจ pause หาที่ทางให้ตัวเองแล้วก็พูดคุยกับตัวเอง เพียงเท่านี้ช่วงเวลาในครอบครัวมันก็จะได้ไม่ได้เป็นพื้นที่บ่มเพาะความเครียดกัน
ค่ะ
ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอ ลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้ จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.